รถนี้ก่อนนะครับเราใช้ปุ่มล่างสุดกดค้างไว้ครับ
ห้าวิ
ครับกดค้างไว้ห้าวิ พอครบห้าวิเดี๋ยวเราปล่อยเลยเดี๋ยวเขา auto start เอง ครบห้าวิแล้วก็ปล่อยเลย เราสตาร์ทเครื่องเอง ครับ เครื่องยนต์สตาร์ทประตูไม่เปิดครับเขาแค่สตาร์ทเครื่องอย่างเดียวนะครับในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องอยู่แบบนี้ถ้าเรายังไม่ได้กดอะไรในรีโมทเลยนะครับอีกสิบนาทีมันจะดับเครื่องไป มันจะดับไปเองแต่ถ้าเราสตาร์ทด้วยรีโมทเสร็จเรากดคลายล็อกขึ้นไปขับรถก็ขับเลยมันจะไม่ดับแล้ว นะครับไม่ดับเลยขับยาวเลยแล้วก็พอสตาร์ทเสร็จสักครู่จะมีเสียงไซเรนสองทีแล้วก็ไฟเลี้ยวสองทีแจ้งว่าระบบสตาร์ทแล้ว นะครับถ้าเราจะดับเครื่องด้วยรีโมทเราก็ใช้ปุ่มเดิมครับกดค้างไว้
ห้าวิ
ห้าวิเหมือนกันครับกดค้างไว้ นี่ครับเขาก็ดับไปเลยเครื่องยนต์ดับประตูยังนะครับเราล็อกรถอยู่เราต้องการเปิดฝาท้ายแต่ไม่ต้องการเปิดประตู ให้กดค้างยาวเลยไม่ต้องกดปล่อย นะครับกดค้างยาวแบบนี้เลยกดหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วเขาก็เปิดฝาท้ายอย่างนี้เลย ฝาท้ายเปิดประตูยังล็อกอยู่นะครับ
งั้นประตูเปิดได้ข้างเดียวข้าง
อ่าไม่ครับมันจะไม่เปิดเลยมันจะล็อกอยู่หมดเลยครับ ล็อกทุกบานแต่ถ้าเรากดคลายล็อกแล้วแล้วกดค้างซ้ำเข้าไปอย่างเงี้ยเขาถึงจะเปิดประตูด้วย ครับคือถ้าถ้าเราต้องการเปิดฝาท้ายแต่เราไม่ต้องการให้ประตูเปิดเรากดค้างยาวได้เลยไม่ต้องกดครั้งเดียว ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องเราก็เหยียบเบรกเราจะมีไฟสีฟ้าติดขึ้นมา จิ้มเข้าไปแล้วก็ปล่อยครับ เขาก็สตาร์ทเครื่องของเขาเอง นะครับ เสร็จปุ๊บในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องอยู่แบบนี้ครับเราขับรถมันจะมีระบบ auto ล็อกประตูให้ นะครับประตูเขาจะล็อกให้ ปิดประตูสนิททุกบานถ้ามีการเหยียบเบรกระบบจะ auto ล็อกประตูให้ครับจะล็อกประตูให้เลย ครับ ในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องอยู่ เราสามารถลงจากรถได้ครับสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่แบบเนี้ย เราลงจากรถได้โดยไม่ต้องดับเครื่องครับเอารีโมทลงมาด้วย แล้วเราล็อกไว้ได้ เราลงมาอย่างนี้เอารีโมทล็อกไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถล็อกไว้ไปธุระได้เครื่องยนต์สตาร์ทเปิดแอร์ไว้อย่างนี้ได้เราไปธุระได้เลยโดยไม่ต้องดับเครื่องนะครับ กลับมาที่รถจะขึ้นรถก็กดคลายล็อกขึ้นรถได้เลยหรือจะเปิดฝาท้ายก็กดค้างได้เลยโดยไม่ต้องกดดับเครื่องยนต์ก่อนครับ จะขึ้นรถก็กดอย่างนี้ได้เลย ก็ถ้าเราจะดับเครื่องครับ
เหยียบเบรก
เหยียบเบรกก่อนแตะหนึ่งครั้ง ถ้าเราต้องการเปิดวิทยุหรือชาร์จโทรศัพท์โดยเราไม่ต้องการสตาร์ทเครื่องคือเราจะเปิดไฟใช้โดยไม่สตาร์ทเครื่องไม่ต้องเหยียบเบรกครับเราไม่ต้องเหยียบเบรก นะครับให้เรากดเข้าไปเลยครับ กดหนึ่งครั้ง มันจะเป็นสัญญาณ เอ ซี ซี ครับ ชาร์จโทรศัพท์ใช้งานได้ วิทยุเปิดติดนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งจะเปิดไฟและปัดหมดเลย เปิดทุกอย่างเลย กระจกเปิดได้ ปิดได้ ครับ กดอีกครั้งมันจะปิดครับ มันจะวน มันจะวนเป็นวงกลมเลย นะครับ แล้วก็ในกรณีที่ถ้าเราเปิดวิทยุฟังอยู่ เราเปิด เอ ซี ซี เปิดวิทยุฟังอยู่ นะครับ เราสามารถสตาร์ทเครื่องได้เลย โดยไม่ต้องไม่ต้องกดวนให้มันปิดก่อนครับ ถ้าเราต้องการสตาร์ทก็เหยียบเบรกเข้าไปเลย แล้วก็จิ้มเข้าไปอย่างนี้ นะครับเขาก็สตาร์ทเครื่องให้เลย ตัวนี้จะมีระบบการขโมยด้วย การขโมยด้วยคือถ้าเราล็อกไว้ อ่า ถ้าเราล็อกไว้แบบนี้นะครับ ถ้ามีคนบุกรุกเข้ามา เปิดประตูเข้ามาอย่างเงี้ยครับ พยายามจะสตาร์ท มันจะไม่ให้สตาร์ทอย่างเงี้ยครับ
ติด alarm ให้ผมก่อน
ได้ครับ
ติดไปแล้วเหรอ
ใช่ นี่ก็จะมีเสียงตัวนี้เลย นะครับ แล้วก็ถ้า เราต้องการให้รถสตาร์ทได้ รถต้องไม่ล็อกนะครับ หรือรีโมทต้องอยู่บนรถอย่างนี้นะครับ ถึงจะสตาร์ทได้ แล้วก็ ตัวนี้มี smart key ด้วยนะครับ เป็นสัญญาณ keyless คือถ้าเราถือรีโมทลงจากรถโดยไม่ได้ล็อกรถมัน auto lock ได้นะครับ สมมติว่าเราดับเครื่องลงจากรถเสร็จปุ๊บเราถือรีโมทเดินไปเลยครับ ระยะประมาณสามเมตรครับ มันจะมีระบบ auto lock ให้อัตโนมัติ จะล็อกเองอัตโนมัติ ถ้าเราถือเข้าใกล้รถมันก็จะมีระบบ auto คลายล็อกให้ครับ ถือเข้าใกล้ auto คลายล็อกให้ ถ้าเราอยู่บ้านเราเดินไปเดินมาใกล้รถใช่ไหมครับ มันจะมีอาการล็อกคลายล็อกคลาย เพราะว่าเราเดินเข้ามันก็คลายเดินออกมันก็ล็อก ลูกค้าสามารถปิดได้กดกดล็อกไปหนึ่งครั้งอย่างนี้ คือถ้าเราลงจากรถ เราเอารีโมทกดล็อก ระบบ auto มันจะไม่ทำงาน เดินเข้าเดินออกมันจะไม่ล็อกไม่คลาย แต่ถ้าเราลงจากรถ เราลืมล็อกรถ เราถือรีโมทเดินไปเลย มันจะ auto lock ของมันเองอัตโนมัตินะครับ เดินกลับเข้ามาก็จะคลายล็อก ลูกกุญแจมีอยู่ในนี้นะครับ ทั้งสองตัวเลย เอาลูกกุญแจออกได้ ลูกศรมันชี้มาด้านข้าง สไลด์ลูกศรไปด้านข้างแล้วแกะออกมาได้นะครับมีลูกกุญแจซ่อนอยู่ กุญแจนี่เอาไปกัดดอกแล้วก็เอามาไขใช้แทนกุญแจรถได้ ลูกกุญแจตรงรุ่นนะครับ ยัดเข้าได้ ครับ มีสองตัวเลย ในนี้ก็มีนะครับ มีกุญแจให้ทั้งคู่ ตัวเนี้ย เวลาเปลี่ยนถ่านนะครับ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้เครื่องมือเอานี่แหละ ลูกกุญแจเนี่ยงัดบิดตรงนี้เลยครับนี่ นะ นี่เขาจะมีถ่านอยู่ตรงนี้ เอาถ่านตัวอย่างตรงเนี้ยไปซื้อที่เซเว่นมีขายครับ ใส่กลับก็กดเข้าไปเฉยๆไม่มีน็อตครับ กดเข้าไปแค่นี้นะโอเค เรียบร้อย